สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บริเวณนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณป้ายวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะครับนี่เราอยู่กันบริเวณท่าน้ำเลยนะครับท่าวัดระฆังนะครับนี่นะก็จะมี ผู้คนนะครับมา ขึ้นเรือนะฮะขึ้นเรือนะครับนี่ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นหรือว่าไปท่องเที่ยวที่วัดบริเวณแถวนี้นะครับ ด้านตรงข้ามก็จะมีพระบรมมหาราชวังนะครับผมนะนี่ ก็อยู่บริเวณท่าเรือนะวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมก็พาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลของทางวัดระฆังแล้วก็มากับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนนะครับของท่านนะครับผมสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีอยู่กับติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับนี่นะ องค์ใหญ่ๆเลยทุกคน นะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็น โรงเรียนสตรี วัดระฆังนะครับ ด้านข้างนี้นะครับด้านในโน้นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับก็มีอัปเดตนะสำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับผมสำหรับรุ่น122ปีและรุ่น151ปีนะครับนะเป็นจุดบูชาจุดใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาและฤกษ์ก่อสร้างรูปเหมือนนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วันที่ วันพฤหัสที่ 23 มิถุนา 2559 แรม 4 ค่ำเดือน 7 ปีวอกจุลศักราช 1378 ปฐมฤกษ์เวลา 9.19 นี่นะ ก็ พามาอัปเดตกันนะครับนี่เราเดิน เข้าไปบริเวณด้านในวัดระฆังเลยนะครับ ใครที่สนใจวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะแนะนำตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินนะไปทาง คณะสองนะครับผมก็ไปทางวังหลังได้นะครับจะมีห้องกระจกอยู่นะครับผมก็สามารถเข้าไปเลือกชมนะครับสำหรับ วัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับตั้งแต่100ปี108ปี118ปีนะฮะ214ปีเกิดนะครับหรือว่ารุ่น122ปีนะ151ปีก็ลองสอบถามกันไม่ได้นะครับก็เป็นลานของน้องแก้วเนาะนะครับผมก็ เดินไปตรงนี้เลยนะครับนะแถวคณะ2เนี่ยนะครับเดินไปตรงคณะ2เข้ามาด้านในนี้แล้วก็ จะเจอประตูพรหมรังสีนะครับ นี่ เป็นประตูพรหมรังสีนะ2507นะครับ นี่ ก็เพิ่งมี แห่เรือนะแห่เรือ พระราชพิธีไปนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับ <laughs> นะครับก็จะเห็นแต่ละคลิปก็เป็นออกต่างจังหวัดซะเยอะเลยนะครับจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับจุดใหม่ รอติดตามได้เลย อันนี้ก็เป็น พระวิหารนะพระวิหาร นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับทัด แล้วก็ เข้ามาบริเวณด้านในนะครับก็จะมีพระปรางนะครับพระปรางแล้วก็พระอุโบสถนะเป็นโบสถ์นะครับที่ ไปกราบไหว้นะครับ พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับบริเวณด้านในนะครับ นี่ตรงจุดนี้ พระปรางจะอยู่ด้านนี้นะพระปราง นี่เลย นี่จุดบูชาวัตถุมงคลนะจุดรวมทำใหม่เลยทุกคนนะตรงบริเวณจุดนี้ทำใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะด้านในนี้นะครับ นะไปกราบพระประธานยิ้มรับฟ้ากันก่อนนะครับ มาถึงวัดก็ต้องกราบพระกันก่อนนะครับ นะ นี่เข้ามาบริเวณด้านในนี้นะครับนี่เลย ก็ออกมาจากบริเวณตัวโบสถ์นะก็จะมีจุดบูชาวัตถุมงคลสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับอยู่ด้านนี้ นี่ ทำใหม่เลยทุกคนนะทำใหม่เลยนะครับมีรุ่น151ปีนะครับแล้วก็รุ่น122ปีนี่นะทำใหม่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาเข้าไปรับชมกันนะบริเวณด้านในนี้นะครับ นี่ บูชา122ปี1องค์นะบริจาค100บาท นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดู มีรุ่นไหนบ้าง ทำใหม่เลยเนี่ย รูปเหมือน9นิ้วนะทองด้าน 15,000 หนังสือประวัติหอพระไตรปิฎก100 บาท นะ หอพระไตรปิฎกวัดระฆังโฆสิตารามแล้วก็มี3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว 3,500 3 นิ้ว 3,500 แล้วก็3 นิ้วปิดทองนะ 5,000
ว่ามันทำเก๋มาเยอะแล้ว บางครั้งมันก็ทำมาเหมือนแบบเป๊ะเลย
แล้วก็5 นิ้วนะ 10,000 บาทลมดำนะเป็นแบบลมดำ 10,000 บาท พระประธานยิ้มรับฟ้าที่วัดยังมีนะครับแล้วก็ขนาด5
นี่
นิ้วปิดทองนะ 12,000
ถ้าเครื่องยิ่งเป็น100 ปีอย่างเงี้ยดูง่ายเลยเพราะเขาจะตัด
นี่ 12,000 แล้วก็5 นิ้วทองด้าน
เขาจะใช้มือเองใช้มีดเนี่ย
นะทองด้าน
ค่อยๆ นี่เขาปั๊มเครื่องแล้วปั๊บปั๊บ
5,000 บาท
แล้วก็เขาก็จะขัด
แล้วก็อันนี้เป็น5 นิ้วนะสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ
นี่คือการดูต้นก็การดู
5,000 บาท
อย่างพระนี่
3 นิ้วนะ3 นิ้ว 2,500
ก็ดูยาก แต่ละองค์สีมันไม่เหมือน
แล้วก็3 นิ้ว 2,500 นะครับลมดำแล้วก็
ไม่ได้ทา ยังแค่นั้น
1.5 นิ้ว 600
พระนี่ก็ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยก็
นะมาดูตัวนี้นิดนึง
มาต้องดูที่ ง่ายดูของขัดแล้วก็
อันนี้ก็จะ 20,000 นะ12 นิ้วนะครับ วงอย่างใหญ่เลย อันนี้ก็เป็น เกศบัวตูมนะครับ200นะเกศบัวตูม
องค์ก็สวยนะ
พิมพ์นิยม300กล่องส้มนะครับ พิมพ์เจดี200ฐานแซม200
สององค์เลย
ดอกโพ200นะครับ
คิดเว้ย
นี่151ปีนะแล้วก็พิมพ์คะแนน5องค์นะครับ 1,000 บาทเป็นชุดเลยนะครับ
ก็คือลองมาจากพิมพ์ประธานเวทเจดีย์ที่ว่าถือว่าสวยจังลอง
อันนี้เป็น หล่อโบราณเนื้อสำริดนะพิมพ์นิยม
ขอไข่อะพ่อ เอาแรกหน่อย
1,200
แบงค์พันเนาะ แบงค์500
พิมพ์เจดี 1,000
พันก็ได้500ก็ได้ครับ มีแรก
พิมพ์คะแนน 400
ไม่ต้องแลกอ่ะเอาพิมพ์ประธานไปเลย
นี่แล้วก็ ฐานแซม 1,000 นะครับเป็น
มีแบงค์500ไหม
เนื้อสำริดนะเนื้อสำริด แล้วก็ปกโพ 1,000
5 9 10
นวะคะแนนนะนี่นวะคะแนนเอาบัวตูมก่อนบัวตูม 1,000
อ๋อ ได้ นี่เดี๋ยวผมแลกให้ก่อนนะอันนี้1,000ครับ
บัวตูม 1,000 นะแล้วก็ นวะ
แล้ว
500คะแนน นี่ทองแดงขนาด7 เซน 2,000
ครับผม
มาดู ส่วนนวะนิดนึงนะส่วนนวะนิยมเนี่ย
ของอาจารย์
นิยมนะครับนิยมจะ
ด้วย
1,500 นะครับ แล้วก็นวะ เจดี 1,200
นะครับ
นวะเกตบัวตูมนะ 1,200
ปล่อย300แค่นี้ ใช่ไม่ได้แพงเลย
นวะปกโพ
ไม่ใช่100 ปี108
1,200
ประมาณนั้น300ประมาณนี้ถ้าสวยหน่อยก็400 500แค่นี้
นวะฐานแซม
ไม่ได้แพงเลย
1,200
แต่เขาไม่อยากให้เฉยแค่นี้เขาไม่อยากให้เฉย
แล้วก็เป็นชุด นี่ชุดเม็ดแตง 17,000
ไว้ดูเล่น
อันนี้ก็เป็นคะแนน ในโลหะนะทองเงินทองแดง 17,000 นะครับ
นี่มีเยอะ
ดูตัวเลขทุกคนเลข11เลข22 99
รอปีสังเกต
อันนี้ก็เป็น
ขอปีได้เลยพี่เนี่ย
เงิน 4 เซนนะครับเนื้อเงินนะ4 เซน
พี่ขอประทานองค์หนึ่ง
เป็น รูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ
วันนี้มันเกิดครับ
แล้วก็
มีพิมพ์ให้แล้ว
ขนาด4 เซนเนื้อนวะนะครับ 2,000 แล้วก็
แต่หายาก
ทองแดง4 เซน 500
แต่อย่าไปซื้อข้างนอกนะข้างนอกขายองค์ละพันนะ
นะครับ แล้วก็เนื้อเงิน300 2.4 เซน รูปเหมือน สมเด็จพระพุฒาจารย์โต 2.4 นิ้ว 1,000 แล้วก็รูปเหมือนนะ 2.4 เซน 300
แล้วไม่ขายด้วยกัน จะแยกถุงไหม
สี่
122นะ122ก็จะมี JD นะครับ JD
นี่องค์นี้สวยนี่องค์นี้สวย
นะ บัวตูม บัวตูม
อืมห้อยแขนกลมไหมเนี่ย
คะแนนครับครับ
แขนกลมไหมเนี่ย
เขามีแขนกลม
กลม100 ปี
ครับ
ไม่มี
นะครับแล้วก็พิมพ์รูปเหมือน
จุดไข่ปลา
กล่องก็จะคนละสีนะคนละสี122 ปี อันนี้ก็เป็นเหรียญนะเหรียญ122 ปี
จุด
นี่พิมพ์นิยม
กลมๆ
พิมพ์นิยม
เนี่ย กลมๆนะ ไข่ปลาเนี่ยไข่ปลา ไม่มีไข่ปลาอยู่ตรงนั้น
ด้านซ้ายใต้ฐาน
นี่เห็นไหมองค์เล็กๆนี่ ฐาน
ด้านซ้ายใต้ฐาน บูชาองค์ละ100นะครับนะ JD เนี่ย JD 100บัวตูม100นะ
โทษ
ได้ครับไม่เป็นไรครับเชิญ บริจาค100 บาท นะครับคะแนน100รูปเหมือน100นะ แล้วก็ เป็น เหรียญทองแดง122 ปี500ก็เป็นที่ตู้วัดนะ อันนี้ตู้วัดเลย นี่นะครับ ก็มาทำบุญกันได้เนาะ ก็เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับนี่ทำใหม่เลยสำหรับ วัดระฆังนะครับมีรุ่น151 ปี122 ปีนะครับ นะก็แอบเห็นนะครับมาพิมพ์นิยมนะครับของ122 ปีด้วยนะใครที่สนใจนะครับผมก็ลองมาสอบถามดูอันนี้ก็เป็นพระปรางนะครับพระปราง นี่มาเคาะระฆังกันได้นะบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นหอไตรนะครับนะหอไตร เสียงดังกังวานนะเหมือนระฆังเลยนะครับหอไตรหอพระไตรปิฎกนะครับนี่นะอันนี้ก็เป็น นี่ เป็นหอนะหอระฆังนะครับ หอระฆังนะครับด้านนี้นะครับนี่มีระฆังทั้งหมด5นะครับ5ลูกด้วยกันนะครับเป็นระฆังนะของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับส่วนที่ขุดพบได้เนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าไปอยู่วัดไหนนะครับต้องลองอ่านประวัติดูนะครับผมนะ นี่ก็ มีระฆังทั้งหมด5ลูกด้วยกันนะครับสำหรับ หอระฆังตรงนี้นะครับนะอยู่ติดกับพระปรางเลยนะครับ นี่ก็มาชมกันได้นะครับ ตรงนี้นะไปดูหอพระไตรปิฎกกันหน่อยนะครับ เดินเข้ามาบริเวณด้านในได้เลยนะครับ ขึ้นไปชมความงดงามนะครับของหอพระไตรปิฎกกันได้นะครับ บริเวณด้านในนู้นนะครับ นี่นะก็จะมีต้นจันทร์อยู่2ด้านเลยนะครับ ผมก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับทรงปลูกไว้นะครับ ต้นจันทร์ทั้งสองต้นนะบริเวณหอพระไตรนะวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ผมเมื่อปี 2514นะนี่ ปลูกทรงปลูกเมื่อ 18 กันยายน 2514 นะครับ นะ นี่นะครับก็เป็นหอไตรนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็ลองมานะทำบุญนะครับไหว้พระนะครับ ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศเย็นๆนะครับทำบุญนะสดชื่นแจ่มใสกันทุกคนนะวันนี้พามาอัปเดตราคาวัตถุมงคลของวัดระฆังโฆสิตารามกันนะครับ อัปเดตให้ แฟนๆ FC นะครับได้รับชมกันนะครับห่างหายไปนานเลยสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ เดินรอบๆนี่ระฆัง ไปขอระฆังกันได้ตรงนี้ ส่วนใครที่จะทำบุญถวายสังฆทานนะก็มี จุดให้ทำบุญนะถวายสังฆทานกันด้านนี้นะครับ ผมก็มาทำบุญกันได้นะบริเวณนี้นะครับ ติดกับจุดบูชาวัตถุมงคลกันเลยนะครับ ผมด้านหลังนี้ก็จะเป็น แต่ละคณะนะครับ ผมเดิน ชมกันได้นะ มีพิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่ที่ไปคณะ6นะ มีบ่อน้ำมนต์นะบ่อน้ำมนต์นะบ่อน้ำมนต์ที่คณะ